มากหรือว่ายังไงหรือว่าโหลั่นหรือว่าอะไร อ่ะเดี๋ยวขอแนะนำตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะพวกเรา เออ เรามีชื่อวงไหม
อะไรนะ
มันไม่ใช่สายตาว่างเปล่า แก้วหวานเนยแก้วหวานเนย แก้วหวานเนย
แก้วหวานเนย
เอายินดีต้อนรับเข้าสู่งาน แก้วหวานเนยอะไร
แก้วหวานเนย
แก้วหวานเนย
เรโทรแก้วหวาน
เนย อุ้ยไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะเพื่อนๆทั้งเพื่อนๆและทุกคน ค่ะอ่ะแนะนำตัวไหมคะ
ค่ะ
เผื่อคนไม่รู้ว่าคนไหนแก้วคนไหนตะหวานไง
อ่า
สวัสดีค่ะแก้วค่ะ
สวัสดีค่ะตาลค่ะ สวัสดีค่ะเนยค่ะ
ยิ่งดึกยิ่งคึก อันนี้เมาหรือยังคะ
อะไรนะคะ อันนี้เข้ามาในนี้ได้ตั้งแต่กี่โมงคะ
เช้าเหรอคะ พยักหน้านะหกโมงเช้าเหรอคะ ใช่ เอ้ยมีคนไม่โดนตีคอแล้วนะ เอาเรื่องอะไรเดี๋ยวตลกแล้วอ่ะจังหวะนี้ อ่ะเป็นยังไงได้มาร่วมงานเอ้ยฉันไม่เคยร้องเพลงกับเธอเลยใช่ปะ
ใช่หนูไม่เคยร้องเพลงกับพี่เลย
อยู่มาเจ็ดแปดปีก็ไม่เคยร้องด้วยกันเลย
เดี๋ยว แต่ว่าหนูว่าร้องเพลงไหม
ก็เนี่ยเราร้องเพลงอยู่
แต่ว่ารู้สึกว่าครั้งนี้ตื่นเต้นมาก
แต่ว่าคนเยอะมากค่ะ
ใช่ใช่
คนเยอะหรือร้านเล็กตอนนี้
อบอุ่นอบอุ่นอบอุ่น
โอ้โอ้โอ้ ไม่น่าเลยนี่เตรียมเพลงเต้นกันมานะเนี่ย
อุ้ย เสียดายเลยงั้นยกเลิกแล้ว เออ เสียดายจังงั้นเดี๋ยวเราให้เขาเต้นแทนเราว่าเราเต้นไม่ได้ แต่ว่าเขาก็ไม่น่าจะเต้นได้เหมือนกัน
อะไร
ไม่เดี๋ยวเราเชิญคุณพี่ขึ้นมาเต้นบนเวทีเลยไงคะ เอาไม่หรออ๋อโอเค พักค่ะ พักค่ะเออ
เดี๋ยวนี้เวลาพูดอะไรแล้วลงท้ายด้วยค่ะมันตลกอะ แบบไม่ใช่ค่ะอะไรเงี้ยพอมีค่ะมัน
มันมันมีสำเนียงไงพี่มันมีจริตเออ
เออ อ่ะเป็นไงซ้อมด้วยกันมาอุ้ยแต่มันคุยช่วงนี้เลยหรือช่วงอื่น
เดี๋ยวเราเก็บไว้ช่วงอื่นกันเนี่ย
เรา
นี่มันต้องมีบ้างแหละมันต้องมีบ้างมันต้องมีบ้างเออ
อ่ะมีใครอยากรู้อะไรเกี่ยวกับพวกเราไหมคะ อุ้ยสวยจัง ก็แต่งหน้านะสิคะ
เดี๋ยวทุกคนเข้ามาหกโมงใช่ไหม
เออ
แต่งหน้าตั้งแต่ห้าโมงนะคะ
ค่ะก็ วันเนี้ย
เอาไม่ไหม
จะบอกว่า คือวันเนี้ย setlist ของเราอะ ไม่ได้มาแบบว่าร้องแล้วแบบว่าทีละคนนี้ร้องคนนี้ร้องคนนี้ร้องจบไปนะไม่ใช่นะเดี๋ยวมันจะเหมือนงานโรงเรียนเกินไป แบบว่าน้องน้องแก้วน้องน้องแก้วชั้นป หก อ่ะเสร็จแล้วอ่ะแล้วก็มาน้องตะวันต่อชั้นป ห้ามาน้องเนยต่อชั้นป ห้าอะไรไม่ใช่
โหเด็กจังเหรอปห้าเลยเหรอ
คุณคิดอยู่เอ๊ะมหนึ่งหรือมสองยังไงดี
อ๋อ
นั่นแหละค่ะก็รอดู setlist ของเราในวันนี้ได้เลย
อย่าบิวเยอะคือจะบอกว่าเราคิดมาดีแล้วถูกไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าคือเวลาแบบมีไปงานคนก็ถามว่าร้องเพลงอะไรร้องเพลงอะไรแล้วก็บอกว่าให้มารอดูเออว่าวันนี้เรามีเพลงอะไรมาบ้างค่ะ
แต่ว่าอยากให้ทุกคนแบบ รู้จักอะกลัวจะเกิดไม่ทันกันอะดิแบบเพลง
เออ
ไม่ฟังเลยนะเพราะเกิดไม่ทัน หน้าคนขับไม่ใช่ไง โอ้โห เกิดมาก็อย่างนี้เลย
เออกวักเลยเป็นแมวกวัก
อ่ะ
โอเคค่ะ
อ๋อที่สุดส่งส่งให้ดิฉันแล้ว
ใช่
อ่ะโอเคค่ะเดี๋ยวน้องแก้วจะร้องเป็นคนแรกนะคะได้
ได้เลย